สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น memento นะครับ ตอนนี้ทอยเหรียญแพ้นะ ฝั่งข้ามเลือกที่จะเริ่มก่อนครับ มือแรกก็ ถือว่าแย่ครับ เพราะว่าไอคีโป้เนี่ยขึ้นมือครับมันจะเล่นไปไหนต่อไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันไม่ควรจะขึ้นมือแหละ แล้วก็มีตัวเปิดนะ สุดแข็งแกร่งครับ เสียงเดียวนะไอ้นี่ขึ้นมือนะ ก็มีเป็นแม่มดครับดักเบดนะฟิวชั่นก็ น่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับ แล้วก็มีอิมเปอร์นะใบเดียวไปแทนแท็บตัวที่ฝ่ายครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ เป็น Labrynth นะ ก็ไม่ได้เจอ Labrynth นานแล้วด้วย อาจจะเพราะตอนนี้อยู่ rank ค่อนข้างสูงเลยนะตอนนี้อยู่เท่าไหร่ไดสองมาเพราะว่าเพิ่งลงมาจากไดหนึ่งนะ กลัวขึ้น master ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวขึ้น master จะยุ่งยาก ตรงนี้เป็นน้องเขียวครับ น้องเขียวก็จะ search การ์ด Labrynth ขึ้นมือครับ เดี๋ยวถ้าเกิด search เป็นพวกเชิงเทียนจะยุ่งยากนะ เพราะงั้นเรามีอิมเปอร์ครับเราใบเลย ไม่ search นะ ทีนี้ก็ลุ้นแล้วว่าเขาจะมีของหรือเปล่าอ่ะ มีเป็น แม่ใหม่นะครับ แม่ใหม่ก็ถ้าเกิดเห็น Labrynth สั่งใช้เฟกครับสเปรย์ได้นะ ตีซบเลย ก็สเปรย์ครับตั้งบอร์ดนะ อีเปอร์ก็ใบทิ้งไป ตัวนี้เซตสองครับก็ ช่วยไม่ได้นะ เราไม่มีของสู้แล้วเพราะงั้นเราก็ต้องสู้ไปตามสภาพครับ เดี๋ยวเข้า turn โจเลย โจใครดีโคโจมานะ มือนี้มีแต่ตัวเปิดนะ แต่ว่าไอ้นี่ขัดล่าสุดๆไปเลยนะ ถ้าเกิดไอ้เนี่ยมันไม่ขึ้นมือมันจะเล่นแบบได้หลายก๊อกมากเลย แต่ว่า ขึ้นมาแล้วก็ช่วยไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆต่อ ไม่หนึ่งครับ ลงเป็นดาร์กเบดครับ เดี๋ยวดาร์กเบดทิ้งมือก่อนเลย ทิ้งไอ้นี่ลงหลุมไปเลย แล้วก็จิ้มหนึ่งใบ จิ้มทิ้งไปเลย โคโดอิมเปอร์นะ ก็จิ้มตัวอิมเปอร์ก็ ค่อนข้างลำบากครับ เพราะเอฟเฟกต์ที่จะระเบิดตัวเองเพื่อเรียกเพื่อนก็จะทำไม่ได้ละ ตอนนี้เขาจะใบ้ครับ เราใช้เป็น Memento Fusion ครับ Fusion เลย เดี๋ยวจะยุ่งยากมากกว่านี้ รีโซครับ สองใบนะ เป็นดาร์กเบดกับแม่มดครับ เพราะว่า ไอ้คู่นี้มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะเราเสีย normal ไปแล้วครับ แต่ว่ายังเหลือม้านะ ม้ามันสเปรย์ได้ น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้จระเข้ครับ เดี๋ยวจระเข้จะระเบิดตัวเองใช่ แล้วก็ได้ชุบ เดี๋ยวเราชุบเป็นแม่มดหรือเป็นดาร์กเบดมาเล่นต่อได้นะ แล้วได้ search สองใบด้วย ตัวนี้เอฟเฟกต์ของ Twin Dragon ครับ ระเบิดแล้วก็จะได้ search พวกอิมเปอร์สองใบนะ ถ้าเกิดเป็นอิมเปอร์สองใบเนี่ย ก็น่าจะเจ๊งโดยที่แบบไม่ค่อยมีอะไรนะ เพราะว่ามันโดนสองทีนะช่วยไม่ได้หรอก แต่ก็ถือว่าเขาใจดีมากๆนะที่เขาไม่รอขัดตรงที่เราเราจะลงม้าใช่ไหม แต่ว่าม้าก็มีความหมายเพราะว่าพวกที่มาซ้ำๆกันแล้วเนาะ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ของ แม่ใหม่ด้วย มีการใช้กับดักก็จะกระดักใบอื่นมาเซตได้ ไอจะเริ่มแย่นะเพราะการ์ดน้อยกว่าละ รีโซครับ เป็น Big Welcome นะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราเคลียร์บอร์ดไม่ได้ครับตอนน่าจะแพ้นะ เพราะว่าจะโดนแบบ control ด้วยนั่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องหาทางจัดการพวกนี้ให้ได้ โดนเกตครับไม่ได้ search นะตัวนี้ของจะขาดครับตรงนี้เรามีฟิวชั่นที่เราใช้ไปเมื่อกี้ใช่รีมูฟมาจากหลุมระเบิดมอนหนึ่งตัวครับแล้วก็ search เวทหนึ่งใบขึ้นมือได้ก็เลยมอนนี่แหละไอมอนนี่โดนระเบิดก็ได้ชุบหนึ่งตัวนะ รีมูฟเลยบึ้มทิ้งไป search เป็น Bone Party นะตรงนี้มีสองสามใบให้ search ใช่แต่ว่า Bone Party น่าจะได้ใช้กว่านะ เอฟเฟกของทวีดากอนครับชุบเป็นแม่มดขึ้นมาเลย แม่มดลงบอร์ดครับ search ตอนนี้เรามีเป็นม้าอยู่แล้วนะแต่ม้าก็ช่วยไม่ได้ครับเดี๋ยวลงไปโม่ให้ชื่อมาครบๆแล้วก็ลงตัวใหญ่ครับไปตีน่าจะพอได้อยู่ มาครับเห็นเพื่อนอยู่นะสเปรย์เลย แล้วก็มาครับระเบิด ระเบิดตัวเอง โม่สามตัวนะให้ชื่อมาครบๆครับแล้วก็โม่เป็นแม่มดไปรอไว้ด้วยเพราะเดี๋ยวเราเหมือนจะต้องยัดแม่มดไปด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดถ้าเราไม่ผิดนะ นั่นแหละก็โม่โม่ไปรอไว้ เอฟเฟกต์แม่มดครับระเบิดตัวเองชุบ ชุบเป็นกอบบินนะครับเพราะว่าไอเด็กมันไม่ใช้แล้วเพราะว่าฟิวชั่นเราใช้ไปแล้วใช่ปะล่ะ กอบบินเลยระเบิดตัวเอง โม่เพิ่มอีกสองใบครับก็โม่ไปกระดักไปรอไว้ก่อนนะเผื่อตาหน้าจะได้เล่นได้บ้างจริงๆควรจะ search field ป่ะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แต่ว่า เวลาเราเจอ Labrynth เนี่ยเขาไม่ค่อยเล่นเอฟเฟกต์บนบอร์ดอยู่แล้วป่ะ field ไอกับดักก็ไม่น่าช่วยอะไรมั้ง ตัวนี้ตัวใหญ่ครับยัดห้าเลยสเปรย์สเปรย์ตั้งตีนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเป็น Big Welcome ใช่ไหมเราต้องเคลียร์บอร์ดให้หมดนะไอคนนี้ หัวหน้าครับอยู่คนเดียวครับตีมอนได้ทุกตัวนะเราก็ตีแจกเคลียร์มอนให้หมดเลยตัวนี้เขาจะเหลือเป็น Big Welcome กับ อะไรก็ไม่รู้อีกใบนะแล้วเดี๋ยวเราดูจั่วครับว่าจะรอดหรือเปล่า battle ครับตีทิ้งไปเลย ตีได้หมดนะ แล้วก็เซตครับ เซตเป็นใบตรงกับเขานะเอาไว้หลอกเผื่อเป็น Imperm อะไรอย่างนี้ ตรงนี้ จะมีแค่ถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นการ์ดครับจะได้ชุบแม่มดนะชุบมาปุ๊บ search เด็กถ้าเกิดเขาตุกติกอะไรครับแล้วก็โยนใช่ไหมแล้วก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง อ่ะ draw phase ครับเปิดเลยนะน่าจะกลัว Imperm หรือว่าเขาคงจะเล่นอยู่แล้วละมั้ง ออกไปนอกเขียวครับแล้วก็ดีขึ้นมือนะเพราะไม่มีมอนคนอื่นครับก็ถือว่าโชคดีแหละที่เราเคลียร์บอร์ดได้หมดนะ ตรงนี้ เอฟเฟกของหัวหน้าครับ ฝั่งข้ามเล่นการ์ดชุบเพื่อนมาหนึ่งตัวชุบเป็นแม่มดนะ ตัวนี้ลังเลเหมือนกันนะว่าจะ search เป็นเด็กเอาไว้ยึดมอนหรือว่า search เป็นกอบบินดีเพราะกอบบินมันทิ้งก็จะกันเล็งใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้เขาไม่มีกับดักอยู่ครับเอาเป็นเด็กมายึดมอนน่าจะช่วยอะไรได้มากกว่านะ แล้วก็ตรงนี้ครับถ้าเกิด แย่จริงๆเขาเซตการ์ดเนี่ยเราก็ใช้เป็น Bone Party ใช่ระเบิดแม่มดทิ้งสเปรย์เป็น Dark Blade ครับ Dark Blade ลงบอร์ด ทิ้งมือยิงหลังได้นะแล้วก็เหลือตาหน้าไว้เล่นด้วย น่าจะพอได้อยู่แหละ อ่ะตัวนี้เป็นหนึ่งครับเขาลงเป็นน้องเขียวเนาะ เขียว search ครับไม่มีของขัดละเขาก็ search เป็น ตัวแม่ใหม่ขึ้นมาเพราะว่าแม่เมื่อกี้ระเบิดไปแล้ว ตัวที่โดดครับ ก็มีการใช้เฟกโดดได้นะ อันนี้จะเริ่มระบาดนิดนึงครับ เพราะว่าเขาจะมี Big Welcome ใช่ไหม อันนี้สงสัยอย่างหนึ่งเพราะว่าไม่เคยเล่นใช่ป่ะ สมมติว่าเขารีมูฟเพื่อจะใช้เฟกดีดใช่ไหม ถ้าเกิดเรา chain เนี่ยใช้เด็ก ยึดแม่มาอยู่ฝั่งเราเนี่ย ไอเทคที่ว่า เนี่ยถ้าเกิด control มอนเลเวลแปดหรือมากกว่าจะดีดการ์ดฝั่งข้ามได้ ตรงนี้เขาจะได้ดีดใครนะ ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เราดูเล่นต่อนะ ก็ตอนตอนแรกกะว่าถ้าเกิดเขาใช้ Big Welcome เนี่ยรีมูฟจะลองซะหน่อย แต่ตรงนี้เขา ลิงก์ครับ ลิงก์เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ พอออกเป็นนักข่าวนะ นักข่าวนี้ก็ ทำอะไร ทิ้งมือใช่ไหมทิ้งมือชุบมารป่ะ ทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าทำสเปรย์มอนมารได้หนึ่งตัวก็น่าจะสเปรย์แม่ขึ้นมามั้ง แต่ว่า เมื่อกี้บอร์ดมันก็เท่ากันหรือเปล่า แต่ตรงนี้ดีเลยครับ เพราะว่าเป็นนักข่าวเนี่ยเอฟเฟกกดใช้ใช่ไหมล่ะ พอลงบอร์ดปุ๊บ เรามีเด็กครับ ทิ้งยึดไปเลย ทีเขาจะไม่เหลือของแล้ว อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เพราะว่าแต่จริงๆพลังมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วละมั้ง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Labrynth เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น Labrynth ผสมกับโฮรุสนะ ไม่แน่ใจเรื่องความเชื่อมโยงเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็พอจะเล่นได้เลยมั้งก็ เต็มที่ก็เล่นแยกๆกันไปละมั้ง ก็ main deck ครับใบแรกเป็นนาฬิกานะ แม็กซี่สามครับ น้องเขียว พ่อบ้านครับพ่อบ้านสามนะ ไม่เคยใครใส่พ่อบ้านสามเลย แล้วก็เป็นแม่เก่าหนึ่งครับ แม่ใหม่สอง แล้วก็เป็นตัวทิ้ง search ลงครับ แล้วก็ใส่ยาหนึ่งนะ ไม่ได้ใส่ตัวเพิ่มพลังนะ แปลกมาก เพราะติงตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งหรือเปล่า แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยนะ หาดูยากนะ แล้วก็เป็น field Labrynth ครับ field ของพวกโฮลุส ลงสอง ขึ้นน้ำ ไวรัสเลยนะ เอาเลือกสุดๆ แต่ว่าตอนนี้ deck เราเล่นบอลนะ ถ้าโดนคงไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ถ้าเป็น deck อื่นๆที่แบบชอบเล่นเวทหรือเล่นกับดักเนี่ยจะลำบากได้นะ แต่ไม่ใช่ barrier อันนี้ก็ถือว่าดีครับ เพราะเราไม่ได้มีการ link synchro เพราะนั้นมีแต่การลิงก์นะ ไม่ได้มี synchro fusion Xyz อ่ะมีฟิวชั่นนี่หว่า ถ้าโดนจะสวยได้เหมือนกันนะ อีเวนต์ใหม่ครับใบเดียว Imperm สามนะ Punishment ไอดากอนพิซเซน Welcome ดารุมะ Big Welcome สามครับ แล้วก็เป็นโลแบ็กนะ เอ็กตาก็เป็นพวกใบที่ตกหลุมและได้เฟกนู่นนี่นั่นเป็นหลักนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเคียวเกนเอาไว้เล่น ตัวลิงก์นู่นนี่นั่นนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Labrynth นะ ก็หาดูยากนะ ไม่ค่อยคนเล่นเลยเดี๋ยวนี้ ไม่รู้เขาไป master กันหมดแล้วหรือยังไง ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ไอหมอนี่ทอยเหรียญชนะนะ แต่ดันเลือกเริ่มหลังครับ ไม่น่าไว้ใจสุดๆเลย ก็ ตรงนี้มือแรกครับ ไอ้นี่นะ ขึ้นมาขัดล่าอีกแล้วนะทำให้เราไปค่อนข้างลำบากนะ มีแม่มดครับ แล้วก็ม้าด้วยเป็นตัวเปิดสองตัวเลย แล้วก็มีโลงครับ โลงก็ น่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับ ในกรณีที่พวกนี้มันแป๊กไปเนาะ แล้วก็มีฟิวชั่นครับ น่าจะพอทำอะไรได้บ้างแหละ ตัวนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ มาครับบอร์ดโล่งสเปรย์เลยนะ เล่นม้าไปก่อนครับ ถ้าเกิดม้าโดนขัดเราจะพอเล่นแม่มดไปต่อได้ มาเลย มากดเทครับระเบิดตัวเอง โม่เลย โม่เป็นไอ้นี่นะหนึ่งหนึ่งแล้วก็สามครับเอาไปถมไว้ก่อนนะเพราะว่าไอ้ตัวสองนี่อยู่บนมือละตัวนี้ลงแม่มดเลย แม่มดครับ search search เป็น Dark Blade นะเอาไว้รอเล่นตาหน้า แล้วก็ไปลงครับเผื่อไว้ก่อน ลงเลย ทิ้งไอ้คีโป้นี่ไปครับเพราะเดี๋ยวมันน่าจะพอ run อะไรได้บ้าง โม่ครับ โม่เป็นตัวไอ้ search ลงนะเพราะเอฟเฟกต์บนบอร์ดมันเก่งเสร็จปุ๊บชุบมารอไว้ก่อนครับเผื่อโดนอะไรขัดจะได้แบบมีอะไรสู้ ไปต่อครับแม่มดระเบิดตัวเองชุบเด็ก อาทีก็จะเข้า loop ธรรมดาละเข้าไป combo ปกตินะ แต่ว่าจะขาดทุนใบหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าไอ้คีโป้ไม่ได้โดดตอนแรกนะตัวนี้ไปต่อครับ เด็กเลย ระเบิดตัวเอง search เป็นกับดักนะเพราะว่าฟิวชั่นเราอยู่บนมือแล้ว ใช้เลยฟิวชั่นครับ ยัดสองใบนะ เป็นมากับแม่มด ออกเป็น Twin Dragon แล้วก็ Twin Dragon ครับระเบิดหนึ่งตัว search สอง ระเบิดเป็นไอ้ Dark Blade เลยนะเพราะว่าตัวมันจะต้องเก็บไว้ใช้โอกาสต่อไป search เป็น Horn Dragon ครับตัวใหญ่ครับ ไปเลยแล้วก็เฟกของฟิวชั่นระเบิดไอ Twin Dragon ทิ้ง search field ครับ แล้วก็ Twin Dragon ชุบหนึ่งตัวชุบกอบบินนะ เดี๋ยวไล่ combo ต่อเฮ้ยแปะฟิลเลยแล้วเดี๋ยวเอฟเฟกของกอบบินระเบิดไอ้มังกรนี่ทิ้ง ไอเนี่ยน่าสงสารมากนะพลังก็ใหญ่เอฟเฟกก็พอใช้ได้อยู่แต่ไม่ทำอะไรครับออกมาเป็นกระสุนให้ระเบิดทิ้งอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ยเสร็จปุ๊บโม่สองใบ โม่เป็นฟิวชั่นกับ Bone Party นะเผื่อได้ใช้ครับเพราะว่ากับดักอยู่ในมือละ ตัวนี้ไปต่อครับเอฟเฟกฟิลเห็นเพื่อนถูกระเบิดครับชี้ตัวเมื่อกี้แล้วก็ชุบตัวที่ดาวต่ำกว่า ชุบไปคีโป้ขึ้นมา คีโป้ครับ เก็บขึ้นมือเก็บเวทนะเอาไว้ฟิวชั่นลงเป็นคิเมล่าเธอฝั่งข้ามไม่ได้พอสู้ได้อยู่ ไปต่อครับเป็นมาร์ซิลาน่า แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ลงเลยเพราะว่าไอ้สองใบนี้เป็นใบฟรีนะเพราะว่าไอ้กับดักครับ end phase field จะมาเซตได้นะส่วนไอ้ตัวใหญ่เนี่ยหัวหน้าเนี่ยมัน มันยัด deck แล้วก็โดดจากหลุมได้อยู่แล้ว ทิ้งเลยโม่ครับ แล้วก็ทิ้งอีกโม่อีก เสร็จปุ๊บโดดเข้ามาเลย พอตัวนี้สบโอกาสครับเราก็ทำเป็นบอร์ดใหญ่นะ เอ็กซ์ เป็น Harbinger ในเกตเวท เคยโดน Thunderbolt หรือ Harpy ได้พอรอดอยู่บ้าง แล้วก็ตัวใหญ่ครับยัดห้าสเปรย์ขึ้นมา อย่าลืมสเปรย์ตั้งตีนะ อ่าแล้วก็เซตเป็นฟิวชั่นครับเอาไว้ทำเป็นคิเมล่าให้แบบครับตรงนี้ end phase ครับ เอฟเฟกต์ฟิลจะเอาเวทกับดักมาเซตได้ เป็นกับดักนะอ่าตรงนี้ จากการที่เราโจกากาครับถ้าเกิดเราอ่ะพอหมุนได้บ้างครับมันก็จะวนเป็นบอร์ดธรรมดาได้นะก็จะมีเป็นมาซิลาน่าครับ สั่งลิงก์เธอฝั่งข้ามได้ใช่ป่ะและฝั่งข้ามเล่นการ์ดก็จะชุบแม่มดพอเราโม่ไปรอไว้ตัวหนึ่งแม่มดก็ชุบปุ๊บ search เด็กยึดมอนยึดเสร็จปุ๊บมาเคียน่าลิงก์ทำ เอส พี รีมูฟต่อได้นะยาวๆ แล้วก็มีเกรดห้าทีด้วยฟิวชั่นเรียกเป็นคิเมล่าระเบิดบอร์ดต่ำๆก็ต้องมีสองใบแหละ ดอเฟครับ เปิดเป็น negate effect มอนเลยนะ ตัวนี้หายครับ ตัวนี้เราจะ negate ก็ได้นะ แต่ว่าไอ้นี่มันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ สมมติเรา negate ปุ๊บเนี่ย แล้วโดน Thunderbolt เนี่ยแพ้เลยนะ เพราะงั้นเก็บไว้ดีกว่า เอาไว้ negate อันที่มันส่งผลกับบอร์ดเรานะ โอ้นี่ซวยอะซวยมากๆครับ เป็น deck ยิง life นะ ยังดีครับ ถ้าเกิดเขาแบบมีระเบิดพวงอยู่แล้วเนี่ย แล้วระเบิดใส่ตัวใหญ่ครับ นี่ห้าพันเลยนะ คือแบบแทบแตก แล้ว deck เราจะค่อนข้างเสียเปรียบเลยครับ เพราะว่ามอนเราใหญ่ทุกตัวนะ แล้วก็มีม้านี่ด้วย ม้านี่ก็คือถ้าเกิดเราเอาตัวใหญ่ตีเราปุ๊บเนี่ย ไอเนี่ยตีปุ้งเนี่ย แล้วเขาสเปรย์มายิงเราห้าพันเลยนะ แบบเอาเรื่องสุดๆ เอาม้าขึ้นมือด้วย แล้วก็ตรงนี้เอฟเฟกต์ของตัวใหญ่ครับ ชุบแม่มด แล้วก็แม่มดเสิร์ฟครับ แต่เป็นเด็กนะ เอามารอไว้ก่อน ตอนนี้เข้า battle เลยนะ เอาเรื่องสุดๆกะว่าจะขู่เต็มที่แหละกะว่า battle ปุ๊บแล้วโดนเป็นอีวิลแมทนี่แล้วเขาจะยอม มันมีบางคนยอมเหมือนกันนะ เวลาบอร์ดเต็มๆแล้วเข้า battle แล้วยอมเลยอ่ะ จริงๆเรารอก็ได้นะ ถ้าเกิดโดน แล้วค่อยยอมทีหลังหลังจากโดนอ่ะก็ไม่เสียหายนะ เพราะงั้นก็เรารอไปเถอะ ตัวนี้ battle ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรนะ ก็เข้า main สองปกติ เซตห้าครับ อันเนี้ยจากทรงครับ ถ้าเกิดเป็นพวก deck ยิง life ครับ ถ้าเกิดหลังเขาเยอะ ถ้าเกิดเปิดยังไงแพ้แน่ๆครับ เป็นพวกแบบใบยิงที่สองร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ย แล้วบอร์ดเราเยอะด้วยนะ น่าจะแพ้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์หลังออกให้เยอะที่สุดครับ ตรงนี้เราใช้มาร์ทิลาน่าครับ ลิงก์เลย เป็นลิตเติ้ลไนท์นะ ลิตเติ้ลไนท์ลิงก์มาโดยการมีวัตถุดิบเป็นมอนลิงครับ รีมูฟหนึ่งใบครับ เราตัดออกก่อนเลยใบหนึ่ง เนี่ยได้เป็นนี่ ไอเนี่ยหนักเหมือนกันนะ เป็นเหมือนกระบอกเวครับ ถ้าเกิดเราตีไอ้ปุ๊บใช่ damage จะเข้าที่เราแทนนะ ถ้าเราตัวใหญ่ตีปุ๊บเนี่ยเขาเปิดปุ๊บเราโดนยิงห้าพันเลย ปึ้ง คือหงายเลยนะ ตรงนี้ไปต่อครับ เพราะว่าสี่ใบเนี่ยมันยังอยู่ใน curve ที่แบบยิงเราแพ้ได้เลยนะ เพราะงั้นต้องเคลียร์เพิ่มครับ ใช้เป็น Memento Fusion เอาสามใบครับสองใบจากบอร์ดหนึ่งใบจากมือครับ แล้วยิงบอร์ดสองใบแล้วก็โจนหนึ่งนะ ก็คือตัดตัดออกไปแหละ จริงๆอยากได้สามเลยจะเอานี้ออกแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมมันถึงฟิวชั่นไม่ได้นะ ก็ช่างมันละกัน เอฟเฟกต์เลยครับ ยิงสองโจหนึ่งโจอุลาระนะอุลาระก็ไม่ได้ช่วยแบบพอ deck พวกนี้มันไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ยิงครับโอ้ได้ไปนี่สองใบนะ ไอ้นี่บอกว่าเปิดปุ๊บจะยิง life point ฝั่งข้ามห้าร้อยตามจำนวน monster ที่ควบคุมอยู่ครับ ก็เมื่อตะกี้ถ้าเกิดเปิดปุ๊บเราก็โดนเท่าไหร่สองพันห้าร้อยเงี้ยแรงนะ แล้วก็มีไอ้นี่ใบด้วย ตีปุ๊บก็คือเจ็บรัวๆอ่ะเสร็จปุ๊บผ่านเลยครับสองใบครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ตอนนี้เข้า turn ครับจั่วเลยจั่วเป็นแม็กซี่นะ ไอ้พวกนี้มันชอบขึ้นมือในแบบในเกมที่แบบไม่ได้ใช้เนาะตัวนี้เม็ดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราตีครับ เราโถมเลยเพราะว่าแค่สองใบน่าจะพอเอาอยู่ แล้วก็ชุบขึ้นมาตีเลย ตีเสร็จปุ๊บเขาเปิดไปเนี่ยครับ Secret Blast ครับ ก็ระเบิด ยิง life ฝั่งข้ามครับ ตามการที่ควบคุมอยู่ใบละสามร้อยนะตัวนี้เราเพียงเท่าไหร่สี่เจ็ดเจ็ดใบครับโดนสองพันหนึ่งนะ เอาเรื่องสุดๆกัดตีเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บเป็นม้าครับ ก็เขาเสิร์ฟมาเมื่อกี้นะเราต้องตัวเล็กตีเข้าไปครับ เพราะว่ามันโดดปุ๊บเนี่ยเราจะโดนยิงเบาหน่อย เพราะถ้าเกิดเราตัวใหญ่นำไปเลยเนี่ย เราโดนยิงสามพันสามเลยนะ โอกาสเสี่ยงมากๆ ตัวนี้พันหกครับ ตรงนี้เอาตัวใหญ่ครับ ตีทิ้งไปนะเคลียร์บอร์ด ตรงนี้โดนเป็น Mirror ไฟครับ Mirror ไฟเนี่ยปกติจะแย่มากๆครับ เพราะพอเปิดปุ๊บเนี่ย มันบอกว่าจะทำลาย monster ตั้งตี มากสุดเท่าที่เป็นไปได้ที่ฝ่ายข้ามควบคุมอยู่ครับ ถ้าทำเสร็จปุ๊บ ทั้งสองยิง life ทั้งสองฝ่ายครับ เท่ากับพลังรวมกันอะหารครึ่งนะ ตรงนี้ life point เขาเยอะกว่าใช่ไหม เซตนี้มันเท่าไหร่หมื่นกว่านะ ถ้ายิงปุ๊บเนี่ยแล้วหักครึ่งหนึ่งเราจะโดนแบบห้าพันกว่าครับ จะแพ้เลยนะ แต่เขายังอยู่นะ เพราะเขา life point เขาเยอะกว่า ตรงนี้ด้วยความที่เรามี Little Knight ครับ เดี๋ยวเราล็อกหลบ Mirror ไฟครับ Little Knight เลย ถ้าฝั่งข้ามใช้เอฟเฟกครับ เราจะชี้มอนหงายสองตัวบนสนาม ต้องมีมอนที่เราควบคุมอยู่รีมูฟออกครับ เอฟเฟกต์เอาใหม่ เรารีมูฟสองตัวเลย เอาตัวใหญ่สุดออกนะ สามพันสามกับสามพัน resolve เลย อาทิออกหมดครับ ก็ โดนทำลายนะ อาทิเราโดนยิง life แค่พันห้าครับ เบาๆนะ เล็กๆน้อยๆ เพราะเกิดเซตเมื่อกี้อยู่ครับ โดนหนักกว่านี้น่าจะแพ้ได้เลยนะ main สองครับ ชุบลิงขึ้นมา กลับไปนี่ต่อ ตัวจั่วนะ แล้วก็ผ่านเลย เอาไปยืนค้ำๆไว้ก่อน เอฟเฟครับ เอฟเฟก Little Knight นะ ก็ตัวที่รีมูฟไปก็จะกลับมา เอฟเฟครับ เอฟเฟกฟิลเอามาเซตรอไว้ก่อน อ่ะตัวที่ฝ่าข้ามจั่วใบเดียวครับ ไม่น่าจะรอดละ จั่วเลย main หนึ่งครับ เซตนะ เซตแล้วผ่านเลย ตรงนี้เดี๋ยวเราโถมหมดก็ชนะละ จั่วเลย โอ้จั่วแต่ของพวกนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีเท่านี้แล้วก็ไปเท่านี้เลย battle ครับ เอาตัวที่ตีชนะตีเพื่อนนะครับ ตรงนี้ตีไปครับ เขาเปิดเป็นไอ Secret Blast นะ Secret Blast ก็จะยิงใบละสามร้อยใช่ไหมตรงนี้เรามีเก้าใบครับเก้าใบก็สองพันเจ็ดนะ ยังเหลือร้อยหนึ่งนะ แต่ว่า เพื่อความไม่ประมาทครับ เรามี Little Knight นะ Little Knight เลย เชนต่อครับ เอาออกสองตัวครับ จะให้โดนเบาลงเท่าไหร่หกร้อย resolve เลย ว้าบอกครับ อาทิตย์ก็โดนยิงแค่สองพันหนึ่งครับ เพราะว่าการ์ดเราน้อยลงเยอะเนาะ อ่ะเสร็จปุ๊บแต่ข้ามก็ยอมเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นความเก่งของ Little Knight นะ Little Knight นี่แบบสุดยอด monster ของจริงเลยนะ เก่งมากๆ ใครยังไม่มีก็ไป craft มาได้นะ เพราะว่าช่วยได้หลาย ๆ โอกาสจริง ๆ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูรีเลย์ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น list ของ deck เมื่อกี้เขาก็เป็น deck ยิงไลนะเขาก็จะใส่พวกมอนที่แบบช่วยยิงมานั่นแหละ แล้วก็ ใบจั่วหานะ ใบแรกครับเป็นไอ้ม้าเมื่อกี้นะ ใช่ม้าไหม ออกมังกรเนาะไม่ใช่ม้าซะหน่อย ก็เป็นตัวนี้สามใบนะมันบอกว่าในช่วง turn ฝั่งข้ามครับ ถ้าเกิดมีใครสักคน take battle damage สามารถสั่ง special มันได้ special เสร็จปุ๊บ เลือกใช้อย่างหนึ่งครับ อันแรกคือเพิ่ม life point เราเท่ากับ damage ที่รับเมื่อกี้ หรือว่ายิง life point อีกฝ่ายเท่ากับ damage ที่ทำเมื่อกี้ ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดเราห้าพันพุ่งเข้าไปเนี่ยเขาโดดปุ๊บแล้วยิงเราห้าพันนี่คือจะเจ๊งได้เลยนะ แล้วก็ไปรอ Golem ครับ ก็เป็นใบเคลียร์บอร์ดนะ ยิงพันหนึ่งด้วย ไหแอบโลครับไว้เปิด deck นะหาของไหมูหัว deck ด้วยใช่ไหม move สิบใบนะ ไหโมเอ็กต้าครับเพราะเอ็กต้าเขาไม่ได้ใช้เลยอยู่แล้วนะ นาเดียนาเดียก็เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะว่านาเดียไว้ทำอะไร มีไหด้วยไหนี้ก็เป็นไหลวงครับก็หกใบนะ ใบนี้ ทำอะไรได้เนี่ยไม่เคยเห็นเลย ถ้าการใบนี้ activate ถ้าสองฝ่ายจะลด life พันหนึ่ง ถ้าทำก็จั่วหนึ่งก็คือเป็นแบบหัก life ดื้อๆนะ การ์ดที่จั่วโดยการ์ดเอฟเฟก จะต้องโชว์ตอนนี้ไม่น่ามีความหมายมั้ง แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดเวทของ player ที่อยู่ในมือที่โดนโชว์ อืมอ๋อถ้าเกิดใบที่โชว์เป็นเวทจะไม่สามารถ normal หรือ set mon ได้ ไม่แน่ใจนะว่าเก่งยังไง ถัดมาครับก็เป็น Chain Burn นะ Chain Burn ก็คุ้นๆว่ามันจะได้ยิงตาม chain ใช่ไหม chain ละสี่ร้อยอะไรเงี้ย ตอนนี้เคยเข้าใจว่ามันโดน limit ไปนะไม่รู้ปลดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ถัดไปครับก็เป็นนี่นะที่ว่ายิง life point ห้าร้อยตามมอนจ้ะที่ยิงเมื่อกี้ก็ถือว่าโชคดีครับที่ยิงโดนไปนี้นะเพราะไม่งั้น ไอ้นี่ได้ยิงแรงเพราะเมื่อกี้มอนเรามีมันสี่ห้าตัวใช่ไหมอาจจะลำบากได้ แล้วก็นี่เซ็นสัญญาอะไรได้เนี่ย ถ้ากีดมีมอนตั้งป้องกัน หรือว่า monster effect บนสนามอ๋อเปลี่ยนจากตั้งป้องกันเป็นตั้งโจมตีหงายหน้าเงี้ยแล้วก็ ยิง life ห้าร้อยหรือมั้ง effect reverse จะไม่ถูกไม่ส่งผล ก็เป็นพวกยิง life แหละแล้วก็ระเบิดพวงนะชี้มอนหนึ่งตัวแล้วก็ยิง life ฝ่ายทั้งสองฝ่ายเท่ากับพลัง ไอ้ด้วย Secret Barrel ครับก็ยิง ยิงเหมือนใบนี้ได้ไหม เอายิงสามร้อยอันนี้ยิงสองร้อยนะก็อาจจะเก่งอยู่ละมั้ง ไอ้นี่ที่เหมือนกระบอกเวทเมื่อกี้ครับ แล้วก็ Secret Blast เมื่อกี้ที่เรายิงใบละสามร้อย บิลเลอร์ไฟนะใส่ใบเดียวก็โดนนะ เอาเรื่องสุดๆแล้วก็เป็น Bad Luck Blast นี่คืออะไร ชี้มอนหงายหนึ่งตัว ที่ฝั่งข้าควบคุมอยู่ ก็รับ damage เท่ากับพลังครึ่งหนึ่งแล้วก็ยิง life ให้ยิงฝั่งข้ามเท่ากัน ถ้าการใบที่เราควบคุมอยู่ถูกทำลายด้วยการ์ดฝั่งข้ามและถูกส่งลงหลุม ก็ยิงพันหนึ่งก็ ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นพวกยิง life นั่นแหละแล้วพระเจ้าครับพระเจ้าครึ่ง พระเจ้าพันห้านะเอ็กต้าก็ไม่น่ามีอะไรครับใส่มาใช้ไหมากกว่านะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ยิง life นะก็ไม่เจอ deck อย่างนี้นานเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ